สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเมืองบัวครับ โอ้เมื่อคืนคนอายะแล้วพี่น้อง มือแรงเดินทางครับ เกือบ500โล ไปอ่อนนุช46ครับผม <laughs> ชอบใจหลายหลานร้องไง <laughs> ลูกผู้ชายต้องกินเหล้าโบกใหญ่ท่านอีพอแต่งเพลงให้หลาน เศษเหล็กซุ้มเสียหายครับเอาไปลงโดมครับ เพราะว่ารถทีมงานหลายๆคันนี้ออกตอนกลางคืน เพราะว่าหมองพักอยู่อ่อนนุชบ่มีครับ แต่ส่วนตัวคอนวอยเนี่ย ต้องเลือกเดินทางไปก่อนเพราะผมเคย พักกลางทางไปเรื่อยครับ พักน้ำปั๊มน้ำหยังไปเพราะเป็นหยัง จังเป็นแบบนั้น แผนกอื่นเนี่ยเพิ่นเฮ็ดงานหลังพวกผมครับ ถ้าเขาแล่นออกไปพร้อมกันเนี่ยเพิ่นคือออกประมาณ ทุ่ม2 ทุ่มแล่นฮอดพุ่นตี 3ตี 4เนี่ย ตี 4มัน เวลานอนมันหน่อยครับเวลาพักผ่อนมันหน่อย บ่มีแฮงเฮ็ดงานแหละพี่น้อง ก็เลยต้องเรียกพยายามไปฮอดหน้างานหรือใกล้หน้างานที่สุดครับ เอาฮอดพุ่นก็บ่เกิน6 โมงทุ่ม แต่ผมอาจที่จอดนอนข้างนอกก่อน ที่เข้าไปครับ ยังเดินทางไกลแล้วบ่ได้นอนพร้อมนี่มันที่ ร่างกายมันที่บ่ไหวครับ โอ้ย ลงแล้ว แล้วจังมาเนาะลมเอ้ย ตอนเก็บฮ้านก็บ่มีให้จักหน่อยเนาะลมนี่ก็ได้ มื้อนี้ก็เลิก 6 โมง 20 ครับ เอา ตอนนี้ก็เวลา 8 โมง 45 นาที พู้นล่ะ ลมแหม ยามเก็บแล้ว ตอนเราเก็บอยู่แล้วบ่มีลม พู้นล่ะ พัดไปพัดมาสอดหน้าสอดหลังอยู่ ลมหัวกุดติบะคุม
เอาบางคนไปใส่รถก่อน
ไปเดี๋ยวลืม
ลืมบางคน
เอาไปฝากไว้กับอย่างไหนนะ เดี๋ยวกลับอย่างนอกกันหรอก
อย่างนอกก็ได้ อย่างนอกกัน บอสเอาให้ดิ
อ๋อ ไอ้อันนั้น บดบ่ไปเบิ่งน้ำนะ บด มีน้ำบ่น่ะ เหลือบ่น่ะ ฮะ อ่ะ ปาด ย่างไปตั้งโดนตั้งนานยังบ่ฮอดอีกเตื้อ บ่มี เอาไปหาค้อนเนี่ย อ๋อ มันก็เต็มรถพอแฮงเลย
เจ้าอย่าเพิ่งไปทั่วละ หากินขยะไปเยอะเลย
หัวโตด้านไปอ่ะ หัวโตไป
หัวโตไปนั่นเดียว ไอ้บนที่เป็นนั่งน้ำเฮาก็ได้
บ่ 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 บ่ต้อง มึงไปอยู่ไสก็ไป นี่ อย่ามาอยู่ใกล้กู เออ อย่ามาย่างใกล้กู คือน้องไป มุดหลังรถผู้ใดเกาะหลังเครื่องปั้นมึงน้องนะ เรียบร้อยไปแล้วครับพี่น้อง ฮะ ไปอาบปั๊มกูเหรอ น้ำร้อนเว้ย
เอาน้ำมาร้อนแต่ตอนเช้าก็ร้อน
จักว่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนหนึ่ง
นี่มันต้องใช้รหัสป่ะลูกพี่
อันไหน
ถ้าเป็นสแกนตามปั๊ม สแกน
โบหนามีรหัสนะมันมีนี่เด่นมีบาร์โค้ดเขาอยู่เลยไหม
เนี่ยใช้รหัสป่ะต้องไปสแกนชาร์จแบตหรือซักผ้าอะไรประมาณ
ซักผ้าฟรีดิ
เอาแกสิ แม้มันใช้แต้ม
เออแปะซื้อก็ได้แล้ว
ต้องลองดู
แค่เขาไปอันนั้นคือเก่าเด้ออยู่สีคิวเก่านะ
ไม่รู้อ่ะไอ้เติ้ลต้องไปซ่อมรถอีกมั้งเดี๋ยวต้องไปข้าว
บ่ มันบ่ไป
ก็อาบน้ำป่ะ
บ่ รอด
อาบน้ำอยู่ปั๊มเลย ไปน้ำในปั๊มนะครับ
จานนกขุมมันจะไปว่านป่าอยู่มันนี่ว่านบ่ว่าน
วัน
หาน้องใกล้ๆ
เอาไอ้น้องกูส่วนไอ้น้องก่อน นี่แม่ของนี่นะ ฮะ ได้ป่าเนี่ย เดี๋ยวส่วนไอ้เติ้ลก่อนก็ได้ คุยมัน
มึงได้เพื่อนไปว่านสระด้วยนะมึงก็ได้
เอาเพิ่งก็ว่าเพิ่นไปบ้านอยู่ บ้านป่าเพิ่น หมดจะเป็นเก่าๆละ
แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ
เพราะว่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ